แทบสวอยจนขาลอยแทบยืนบ่ไหวปล่อยออกมาได้จังได้โอ้ยอุกหลายสิตายหา ตอนเศร้าวุ่นวายตอนบ่ายตื่นเต้นเย็นกินน้ำตาก็ย้อนหวยดังนี่ละก็เลยซื้อนำข้าเอา กะว่าสิเศร้า เศร้าซื้อแล้วละนาโตนี่ดังคักเปิ้นว่าสุดท้ายอายต้องเศร้า ยามเฮาบ่ซื้อก็ถึกเอาถึกเอาก็เลยลองซื้อนำเขาเป็นไดละเฮาต้องเศร้าตามเคย โบราณเพิ่นเว้าซื้อหวยได้แต่กระดาษคันเก็บเงินไว้มาซื้อศาสตร์พอได้ปู กัน ก็แม่นละเนาะเพราะเบิดไปตั้งหลายพันพอได้ซื้อศาสตร์ปูซื้อพันคงจะมันผมว่า แต่บ่เป็นหยังงวดนี้ไม่
หากว่าฟ้ายืนยันว่าเป็นเธอนั้น หากสวรรค์บัญชาว่าเป็นคนนี้ ขอบคุณทุกนาที ที่ให้เราได้ใช้ร่วมกัน ก็ชีวิตมันดีที่มีเธอ ขอบคุณฟ้าที่ทำให้ได้เจอ และประทานคนรักที่เลิศ
โมทัพโมสิงโฆมะโต มัชชิ โอมพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ โอมคิดพ่อคิดถึงโอมมิชิน มกมกรามีนาไปตอนไปไป
กสิกรจับ สวัสดีครับผมนุ๊กธนดลสิงห์มิวสิกแฟนปายปายโอริโอครับ
Let it rain. Let me talk to him. Come on.
ใครจะจริงใครจะชังมันก็ช่างหัวเขาแค่ตัวเรารู้เราช่างเขาอะไรใครจะทักใครจะแช่งใครจะแกล้งใครจะยันก็ให้ช่างหัวมันก็ให้ปล่อยเขาไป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 
บูชา อ้ายเป็นพ่อพระในใจ เชื่อไหม เชื่อใจอ้ายทุกเว ลา
夜の街迷いしけカレーの乱歩、どこから来たのよみすぼらしいね。ねえ、うちにおいで温めてあげるよ。今までよく頑張ったよね。ここらで休んでみませんか。ゆっくり話をしませんか。
ใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการพบทอดสะพานด้วยการตัดไฟ ต้องรีบให้มันชนะให้ที่สะพานถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้าต่อไปเราต้องรีบให้มันชนะต้องเอาให้อาย
แค่สายตารอยยิ้มและทุกๆอย่างที่เป็นอาย ยอมพลียอมถวายให้อายคนเดียว น้องต้องเฮ็ดแนวใดจังสีได้อายมาควงแขนเกี่ยว อย่าเอาความโดดเดี่ยวออกจากหัวใจ โว้แม่ลูกสายบ้านใดสั่งมาโดนใจแท้อยากสิบอกอีแม่อีพ่อไปขอสิได้อยู่บ่ สั่งมารอเอา
เธอเป็นโลกของเธอฉันมีโลกของฉันคงจะไม่มีวันที่เราจะได้รักกันนิยายขายดีก็ต้องมีวายร้ายและฉันก็รู้ฉันมันแค่วายร้าย
So we gon' keep, keep climbing to the mountaintop. Your world is my world, and my fight is your fight.
เพื่อมือดีจะฉกเธอไป กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงในระยะที่ใจซึ้งซึ้ง